ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
หยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมา ค่อยๆเปิดอ่านมัน ในเนื้อความที่เธอบรรยาย ทุกครั้งฉันมีความหมาย โอ้ฉัน ก็ไม่รู้ อะไรทำให้เธอเปลี่ยน ก็ไม่รู้ เหตุใดเธอถึงลาเธอ เธอปล่อยความฝัน เป็นเพียงภาพในอากาศ แล้วเธอก็ไป เธอยังอยู่ตรงนั้นเธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู้สึก ฉันก็รู้ว่าเธอต้องไปสักวันหนึ่ง และที่ไม่ รู้คือความทรมาน ที่มันเกิดกับฉัน เธอยังอยู่ตรง นั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมว่าในแต่ละคอร์ดเกลาสายไหนบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับผมก็มาดูจังหวะการเล่นในหนึ่งคอร์ดนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ จังหวะการเล่นในหนึ่งคอร์ดจะเล่นท่องตามกันครับเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามอ่ะลองท่องตามกันนะครับ เล่นเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม อ่ะทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับคอร์ดแรกครับ G ครับที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับที่คอร์ด E minor เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ C ครับที่คอร์ด C เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม One, two, three, four. หกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่ สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสาม ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม